สวัสดีครับวันนี้ โอ้โห แบบ เล่นเกมอะไรดีอะ ติ๊กวอลก็ เวลาลงคลิปแม่งไม่มีใครคอมเมนต์เลยสักคนแม่ง คนอื่นแม่งกดติดตามแม่งก็มากดถอนติดตามมีห่านี่ เบื่อ เล่นสเปซไลท์ดีกว่าอีก ส่วนจะทำจรวดอเล็กซ์ ไม่ <coughs> ผมน่าจะทำจรวด อะไรดีอ่ะ เอาจรวดลำนี้แล้วกัน นี่จรวดยูเครน นี่ครับ ดาวเทียมสเตลล่า <coughs> นะครับในดาวเทียมสเตลล่า มันตอนนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ตัวนี้นะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ดูจาก ตรงนี้สิ ตัวกระบังไม่ใช่ดิไม่ใช่กระบังสิครับ อันเนี้ยเวลาจะลงจอดนะครับมันไว้สำหรับควบคุมทิศทางลมนะ ให้มันไปลงไอ้ตรงฐานที่เขาวางไว้อะ แต่ผมทำให้เป็นกังหนังหนังอะ ลวดอะไรเนี่ยอ๋อลืมไปจรวดที่ผม มาขึ้นหน้าบูปินเมื่อกี้ มือ มีเสียงตดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหเหี้ยแมงเหม็นตดชิบเองตัวเองชิบหายแล้ว เอานี้ออกดีกว่า ไม่สำคัญนะ เพราะมันแค่ถอดไฟลิ่งเองมันไม่ต้องใช้ควบคุมทิศทางลมเลยหรอก โอ้โห เหม็นน่ะ
ลุกเลย กินข้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กินข้าว เอ้ย เร็ว ลุก
ครับ
ข้าว เกงกูสีเขียวขาสั้นไปไหนตัวนึงวะ วันนั้นน่ะซัก แต่
อีกแล้วอ่ะขอโทษภัยด้วยอ่ะเหม็นเหม็นอ่ะ เหม็นตัวเองเช่นเคยนะครับ ลงจอดระเบิด ผมปิดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดคลิปก่อน
อ้วน
นะครับ